สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เดือดอีก ภูมิใจไทยโต้ประชาธิปัตย์หมดยุคสสเสาไฟฟ้า ลั่นทำงานด้วยใจ ไม่ดีแต่พูด นายสกิจพงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่นางสาวพิมรพี พันวิชาติกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ โจมตีเรื่องของพายุเงิน ว่าที่ผ่านมาตนเป็นฝ่ายต้องเผชิญกับพายุเงิน และเกมใต้ดินต่างๆ กว่าจะผ่านมาได้พี่น้องชาวกระบี่ ต้องเป็นคนจูงมือนำทางออกมา ตนจึงขอทำงานตอบแทนด้วยใจ โดยไม่เน้นสร้างกระแสหรือดีแต่พูด การพูดแบบนี้เป็นการดูถูกพี่น้องประชาชนหรือไม่ ขอให้พี่น้องชาวใต้ตัดสินด้วย ยุคสมัยนี้ประชาชนฉลาดขึ้น จึงเป็นเรื่องยากที่นักการเมืองเดิมๆ จะดำรงอยู่ได้แบบสสประเภทเสาไฟฟ้า วันนี้วัดกันที่ผลงาน เชื่อมั่นประชาชนจะให้โอกาสและร่วมสร้างแลนด์สไลด์ อันดามันกับพวกเราพรรคภูมิใจไทย ส่วนกรณีที่สสพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่ามีคนหลอกเอาโครงการที่ยังไม่มีการอนุมัติงบประมาณไปวางศิลาฤกษ์นั้น นายสกิจพงศ์กล่าวว่า คงหมายความถึงโครงการสะพานข้ามเกาะลันตา ซึ่งขณะนี้โครงการดังกล่าวได้ผ่านความเห็นชอบและอนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรี แล้วจะมีการดำเนินการก่อสร้างในเร็วๆนี้ คาดว่าจะเสร็จเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความคืบหน้าล่าสุด นักวิชาการมองพรรคภูมิใจไทยพร้อมสุด กวยที่นั่งภาคใต้ ชี้คู่แข่งพลังประชารัฐ ศึกในเยอะ ประชาธิปัตย์ข่าวเช้าอื้อ รองศาสตราจารย์สุขุม นวลสกุล อดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กล่าวถึงศึกการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ หลังประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ลุยเปิดเวทีปราศัย แนะนำตัวผู้สมัครว่า ชั่วโมงนี้พรรคเพื่อไทยไม่มองภาคใต้เป็นเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ไหนแต่ไรชื่อของพรรคเพื่อไทยเจาะภาคนี้ไม่สำเร็จ สำหรับพรรคที่ดูแล้วมีความพร้อม มีภาษีดีกว่าเพื่อน คือพรรคภูมิใจไทย ให้ดูจากการไหลเข้ามาของนักการเมือง ถ้าพรรคบอแบคงไม่มีใครอยากเข้ามาร่วมงานด้วย ผิดกับพรรคที่ดูแล้วมีอนาคต คนก็พร้อมเข้ามาทำงาน เอาตรงนี้มาดูพรรคประชาธิปัตย์ จะเห็นว่ามีแต่ไหลออก แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ ส่วนที่ไหลเข้ามายังสู้เขาลำบาก พรรคประชาธิปัตย์เหมือนพรรคตะวันยอแสง คือพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว มีแสงริบหรี่ ส่วนพรรคพลังประชารัฐตอนนี้น่ะ อย่าเพิ่งไปดู อย่าเพิ่งไปพูดถึง ศึกภายในมันเยอะ ฟื้นตัวลำบากแล้วที่ประชาธิปัตย์นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคพูดว่า จะเอามาห้าสิบสองเสียงเขาไม่ได้มองว่าจะไปเอากับภูมิใจไทยแต่เขาจะเก็บจากพื้นที่ของพลังประชารัฐนี่เอง พรรคภูมิใจไทยมีจุดแข็งที่ทำงานแล้วมันได้เนื้อได้หนัง ทำแล้วมันสำเร็จกัญชาที่มันเห็น เลยนะ เท่านี้น่ะก็เอาไปหาเสียงได้เรื่องที่ประกาศว่าจะเอาสสฝั่งอันดามันสิบเอ็ดคน มันก็มีโอกาสเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาน่ะทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน มีของมาอวด มาที่พรรคประชาธิปัตย์งานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มันไม่ขี้เรแต่มันดูมีข่าวเฉาเยอะไปหน่อยน่ะเรื่องถุงมือยางเอ่ยเรื่อง ล่วงละเมิดเรื่องที่มีการออกมาแฉสัมพันธ์ระหว่างคนในพรรคอีก มันกลบหมดรองศาสตราจารย์สุขุมระบุความคืบหน้าพิมพ์ระพีเมินเสียหนูบุกกระบี่ขอกวาดสสยกจังหวัดบอกขออย่างเดียวเล่นตามกติกา นางสาวพิมพ์ระพีพันวิชาติกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการลงพื้นที่เปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดกระบี่ของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่า เป็นธรรมชาติของการเมืองที่ใกล้ถึงวันเลือกตั้งแต่ละพรรคก็จะเร่งเปิดตัวผู้สมัครซึ่งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อมที่จะต่อสู้ในสนามนี้ทั้งตนนายสาครเกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์และนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วน ว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์โดยไม่รู้สึกหนักใจกับคำประกาศของนายอนุทินที่ว่าจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่งหากเลือกพรรคภูมิใจไทยยกจังหวัด การแข่งขันในระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาชนทำให้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ขอแค่น่ะอย่างเดียวให้ทุกคนนั้นเล่นตามกติกาอยู่บนหลักการไม่ใช่เกมใต้ดิน หรือพายุเงินซัดสสเข้าสังกัดแต่ละพรรคน่ะมีสิทธิ์วางเป้าหมายและทุกคนที่ลงสมัครสสน่ะต่างก็มีความหวังว่าจะได้รับเลือกจากประชาชนทั้งสิ้น ผู้สมัครสสกระบี่ของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสามคนรวมถึงดิฉันน่ะขอสู้ด้วยการทำงานหนักเพื่อประชาชนไม่มีการใช้ราชการมาสร้างความได้เปรียบทางการเมืองให้กับตัวเอง ให้ข้อมูลจริงไม่มีการบิดเบือนหลอกเอาโครงการที่ยังไม่มีการอนุมัติงบประมาณไปวางศิลาฤกษ์ประชาธิปัตย์เรายืนหยัดในพื้นที่ภาคใต้ ด้วยความจริงใจ มุ่งมั่นพัฒนาบ้านเกิด บนหลักการที่ถูกต้องชอบธรรม เรารู้ดีว่าการสู้กับอำนาจเงินนั้นเป็นเรื่องไม่ง่าย แต่เราเชื่อมั่นในประชาชน นางสาวพิมรพีกล่าว ประชาธิปัตย์ลั่น พร้อมชนภูมิใจไทยทุกเขตเลือกตั้ง อัดภูมิใจไทยเริ่มก่อนต้องตอบโต้ นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้ทั้งจังหวัดกระบี่และพังงาว่าการเปิดตัวผู้สมัครของพรรคการเมืองทุกพรรคก็เป็นเรื่องปกติ แต่การเปิดตัวที่เริ่มต้นด้วยการโจมตีพรรคการเมืองอื่นต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น การเมืองยุคใหม่ต้องยึดการนำเสนอนโยบายนำเสนอผลงานที่เคยทำมา ประชาชนชาวปากใต้ทราบดีแล้วว่าแต่ละพรรคมีวิถีทางการเมืองอย่างไร การกล่าวของนายสกฤตพงษ์เกี่ยวข้อง สสกระบี่พรรคภูมิใจไทย คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ในแนวทางความคิด การกล่าวหาว่าประชาชนให้โอกาสพรรคเก่ามาแล้ว สามสิบ ปีไม่มีผลงาน จุดเริ่มต้นคำพูดมันทำให้เห็นว่าเป็นการเมืองที่ย้อนยุคไปมาก และถ้าไม่มาพาดพิงพรรคประชาธิปัตย์ก่อน ตนก็ไม่อยากจะไปตอบโต้ให้เสียเวลา และ ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อประชาชน แต่เมื่อมาพาดพิงถึงพรรคก็จำเป็นต้องชี้แจง นายราเมศกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนของพรรคตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่น้องชาวปากใต้ทราบดีแล้วว่าได้ทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง การวางโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคม รถไฟทางคู่ ถนนสี่ ช่องจราจร พัฒนารายจังหวัดให้มีศักยภาพในการท่องเที่ยว ราคายาง ราคาปาล์ม ประชาชนยังจดจำผลงานต่างๆ ที่ทำสิ่งดีๆ ให้กับประชาชนมากมาย ลูกหลานไปโรงเรียนได้ดื่มนม มีอาหารกลางวัน ได้กู้ยืมเงิน กองทุนเงิน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ อยากถามว่าเมื่อครั้งที่รัฐบาลทักษิณ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เลือกปฏิบัติจนภาคใต้ไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการจัดสรรงบประมาณ พรรคไหนที่ต่อสู้ก็พรรคประชาธิปัตย์ที่ต่อสู้เรื่องการไม่สร้างศูนย์ประชุมที่ภูเก็ต เรื่องถนนหนทางไปภาคใต้ที่ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เป็นธรรม ตอนนั้นน่ะคนที่กล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่ที่ไหน ฉะนั้นที่บอกว่า สามสิบ ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนั้น ให้กลับไปถามประชาชนชาวปากใต้ดูก็จะได้รู้ความจริง เรื่องเบี้ยของผู้สูงอายุขณะนี้น่ะมีหลายพรรคการเมืองนำไปแอบอ้างว่าเป็นคนทำ แต่ความจริงนั้นเบี้ยสูงอายุเกิดขึ้นในสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นรัฐบาล จาก สองร้อย บาทเป็น สามร้อย บาท และขึ้นอีกครั้งในสมัยรัฐบาล พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เพิ่มเป็นห้าร้อยบาทต่อเดือนส่วนสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาลนั้นห้าปีไม่ได้เพิ่มให้แต่อย่างใด ตอนนี้น่ะพรรคการเมืองหลายพรรคเห็นว่าเป็นนโยบายที่ดีก็พยายามเสนอจำนวนตัวเลขเงินเพื่อเกทับกัน ที่มากล่าวหาว่าสามสิบปีไม่ทำอะไรเลยนั้นคือกล่าวหาด้วย กระบวนการทางการเมืองแนวเก่าที่เลวร้ายที่สุดไม่ควรมีขึ้นในสมัยยุคนี้ เป็นการดูถูกประชาชนที่เขาใช้สิทธิ์เลือกสสตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พรรคมีวิถีทางทางการเมืองยึดหลักสุจริตไม่โกง ถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นายราเมศกล่าว